โอเค เพิ่งออกจากอยุธยานะฮะตอนนี้บ่ายโมง 2 นาทีต้องไปถึงรังสิตแล้วนะฮะตอนนี้แต่ตอนนี้เพิ่งถึงอยุธยา ต่อไปจะเป็น209นี่ไงพูดยังไม่ทันขาดคำ กรุงเทพบ้านตาคีนะครับ แน่ เมื่อกี้ก็เป็นขบวนรถธรรมดาดีเซลรางนะฮะ209นะครับกรุงเทพหัวลำโพงบ้านตาคี วัดกล้วย สเต็กลุงหนุ่มวรบุรีอยุธยารีสอร์ทแอนด์สปา สมสิริก๋วยเตี๋ยววัดพญาติ ไม่เคารพกฎกติกาเลยอ่ะฝ่านึกจะฝ่าอย่างเดียวเลยไอ้คนพวกเนี้ย โอ้โหแล้วรถก็เยอะฝ่ากันได้ไงวะ โอ้โห เครื่องกั้น เรียบร้อย หักไปหนึ่ง